ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
หนักสุดในรอบ 30 ปี พายุลูกเห็บถล่มนนทบุรี ศรีสะเกษโดนด้วยสดสดร้อนร้อนๆต้นไม้ล้มระเนระนาด เมื่อคืนที่ผ่านมา ด้านอุตุแจ้งเตือนฝนเพิ่มในวันนี้ 48 จังหวัด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยงของวันพุธที่ 22 มิถุนายนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ฝนวันแรกเมื่อวานนี้ 21 มิถุนายน พื้นที่ไหนที่พลาดฝนไปนะครับ ไม่ต้องเสียใจ 22 มิถุนายน เป็นต้นไปเลยนะครับ จนถึง 1 กรกฎาคม ฝนฟ้าคะนองยังคงมีเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ในด้านของการมีเข้ามาได้เรื่อยๆ ในระยะนี้ ตกได้แค่ในบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ เพราะในบางพื้นที่ในขณะนี้ เริ่มเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงแล้วนะครับ ในด้านของพื้นที่ฝนพื้นที่ไหนที่ยังคงแห้งแล้ง ยังไม่ได้รับน้ำ ยังไม่ได้รับฝนในการทำเกษตรกรรม สามารถขอความช่วยเหลือเข้าไปได้ที่เพจกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการน้ำในการทำเกษตรกรรม ซึ่งในวันนี้นะครับ 22 มิถุนายน 2565 คาดว่าฝนฟ้าคะนองในวันนี้จะเพิ่มขึ้นในทุกภาคนะครับ 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ เริ่มตกได้ในช่วงเช้าบริเวณภาคตะวันออก ในบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ ในช่วงสายๆจะเริ่มมีการกระจายตัวที่บริเวณภาคกลางทางตอนล่าง โดยในวันนี้นะครับ 22 มิถุนายน 2565 ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ โดยฝนฟ้าคะนองจะอยู่ที่ประมาณ 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ เริ่มตั้งแต่ในช่วงเช้านะครับ จะเริ่มด้านรับลมมรสุมก่อน ภาคตะวันออกและบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทย รวมถึงภาคใต้นะครับ ช่วงสายๆจะเริ่มมีการกระจายตัวมาที่บริเวณภาคกลาง โดยเฉพาะภาคกลางทางตอนล่างนะครับ บ่ายถึงค่ำจะเริ่มกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับ แต่ไม่ทุกพื้นที่ ทุกภาคในที่นี้จะเริ่มขึ้นนะครับ ในช่วงดึกจนถึงเช้ามืด จะไปจบที่บริเวณภาคเหนือและอีสานทางตอนบนนะครับ แนวใกล้กับร่องมรสุม จะทำให้ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ โดยจากการคาดการณ์ฝนนะครับ 22 มิถุนายนจนถึง 1 กรกฎาคม 22 ถึง 25 มิถุนายน ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ จะมีกำลังแรงขึ้น และหย่อมความกดอากาศต่ำจะปกคลุมเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นนะครับไม่ต้องแปลกใจว่าในช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเข้ามาโดยเห็นได้ชัดเจนนะครับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็เริ่มมีฝนตกเข้ามาในหลายเขตหลายพื้นที่แล้วนะครับ และจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงเย็นจนถึงค่ำนะครับบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าในบางพื้นที่และคลื่นลมจะค่อยๆมีกำลังแรงขึ้นนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองขอให้ระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงส่วนฝนตกหนักนี้จะเกิดขึ้นได้แค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับขอให้ระวังฝนสะสมรวมถึงระวังในการสัญจรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองโดยเฉพาะในช่วงเลิกงานนะครับฝนจะชอบมากในช่วงนี้ก็ต้องพกร่มกันไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านในช่วงนี้นะครับ จากนั้น 26 จนถึง 28 มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้บางพื้นที่นะครับ 29 มิถุนายนจนถึง 1 กรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเพิ่มกำลังแรงขึ้นอีกนะครับดังนั้นฝนก็จะเพิ่มเข้ามาได้ตลอดทั้งช่วงและจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านของเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับโดยนะครับภาพข่าวเหตุการณ์แรกเป็นภาพข่าวก่อนที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้น ที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชาวประมงได้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ จากเหตุการณ์พายุงวงช้างที่เกิดขึ้นบริเวณทะเล ซึ่งคลิปภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับนอกจากคลิปพายุงวงช้างแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ 20:43 น.ได้เกิดน้ำท่วมรอระบายที่กรุงเทพมหานครซอยรัชดาภิเษก36ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจาก 1197 สายด่วนจราจรส่วนภาพคลิปข่าวเหตุการณ์ต่อไปนะครับ 20 มิถุนายน 2565 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเกิดลมกระโชกแรงและมีฝนตกลงมาอย่างหนักบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ซึ่งฝนที่ตกประมาณ 30 นาทีนะครับแต่ปรากฏว่านะครับเหตุการณ์ดังกล่าวได้มีพายุลูกเห็บตกลงมาปะปนกับน้ำฝนซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้านนางปราณีสาตะนิมิครูศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่า หลังจากเลิกงานในช่วงเย็นได้เดินทางกลับเข้าบ้านเห็นกลุ่มฝนตั้งเขามาก่อนที่ฝนจะตกลงมาอย่างหนัก จึงเดินมานั่งบริเวณหน้าบ้านและได้ยินเสียงฝนตกลงมาบนหลังคาเสียงดังมากจนน้องข้างบ้านได้ร้องออกมาว่าลูกเห็บตก ด้านนางปราณีกล่าวต่อไปว่าก่อนที่จะเดินออกมาดูหน้าบ้านก็ได้เห็นมีลูกเห็บตกลงมาเป็นเม็ดน้ำแข็ง ซึ่งตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพบเห็นลูกเห็บที่นี่มาก่อน ซึ่งตนเคยเห็นแต่ในทีวี แต่วันนี้มาตกที่อำเภอไทรน้อย จึงได้ถ่ายคลิปภาพเอาไว้นะครับ รู้สึกแปลกใจและประทับใจ จึงเรียกเด็กๆมาดู ว่าเป็นลูกเห็บจริงหรือไม่นะครับ ส่วนในด้านของการคอมเมนต์ของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับ ชื่อเฟซว่าช่างออฟท่อซิ่ง ซึ่งได้โพสต์เอาไว้ว่า ลูกเห็บตกประเทศไทรน้อย อยู่มา 30 ปีเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่วายนะครับเมื่อคืนนี้ จากการแจ้งเตือนของทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา และมีลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เวลาประมาณ 22 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา ได้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรง พัดถล่มที่บริเวณแยกน้ำเกลี้ยงอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ได้มีแฟนเพจ ของเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษส่งภาพเข้ามาแจ้งนะครับ ที่บริเวณอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษก่อนถึงบ้านสบายตำบลรุ่งระวีอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษได้เกิดฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง พัดเอาต้นไม้หักโค่นขวางทางการจราจรบริเวณก่อนถึงแยกอำเภอน้ำเกลี้ยง ก่อนเข้าบ้านสบาย ซึ่งมีต้นไม้หักโค่นล้มทับถนนหลายจุด ผู้ใช้รถใช้ถนนบริเวณเส้นทางดังกล่าว ขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง สาเหตุจากฝนตกหนักลมกระโชกแรงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคลิปภาพและเหตุการณ์ดังกล่าว ก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจแจ้งข่าวศรีสะเกษส่วนพื้นที่ฝนในวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ส่วนการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม IR จากโมเดล ECMWF windy.com ในขณะนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา มีเมฆฝนกระจายตัวในบางพื้นที่ของประเทศไทยนะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ ด้านรับลมมรสุมนะครับ ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้ก็โชว์ในด้านของการเคลื่อนไหวของกลุ่มเมฆและกลุ่มฝน ซึ่งนะครับจะเน้นไปทางบริเวณภาคเหนือ ภาคเหนือด้านตะวันออก และภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ เริ่มมีกลุ่มเมฆกลุ่มฝน ได้ปกคลุมไว้แล้วนะครับในขณะนี้ ซึ่งคาดว่านะครับในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าของวันพรุ่งนี้ ฝนฟ้าคะนอง กลุ่มเมฆกลุ่มฝนกลุ่มลม ก็จะเริ่มมีการเพิ่มขึ้นนะครับ ดังนั้นฝนฟ้าคะนองในวันนี้ก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับในทุกภาค ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ โดยฝนในวันนี้นะครับมากสุดจะเน้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนเข้ามา 60% ของพื้นที่นะครับ รวมถึงจะมีฝนตกหนักเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และกรุงเทพมหานครปริมณฑลในบางเขตบางพื้นที่นะครับ ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรง เห็นจะเป็นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงกรุงเทพมหานครปริมณฑลในบางเขตบางพื้นที่บางจุดนะครับ จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา ในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ เนื่องจากในวันนี้นะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทั้งทะเลอันดามันทั้งทะเลอ่าวไทยทั้งประเทศไทยทางตอนบน จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้เมฆฝนและลมที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้ จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จึงทำให้มีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ และฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ส่วนคลื่นลมทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับ ส่วนในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้เพิ่มขึ้นเกือบ 50 จังหวัดนะครับ 48 จังหวัดในวันนี้ โดยนะครับภาคเหนือในวันนี้จะเน้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก รวมถึงเพชรบูรณ์นะครับ อากาศร้อน อุณหภูมิในช่วงกลางวันอยู่ที่ 33 จนถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อากาศร้อน อุณหภูมิสูงสุด 34 ถึง 36 องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ พื้นที่ของภาคกลางในวันนี้ จะมีฝน ลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางพื้นที่ เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 36 จนถึง 37 องศาเซลเซียส พื้นที่ภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ของจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่และฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิสูงสุด 34 จนถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา จะเน้นที่บริเวณเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ส่วนอุณหภูมินะครับสูงสุดอยู่ที่ 32 จนถึง 35 องศาเซลเซียส โดยสรุปนะครับ 22 มิถุนายนในวันนี้ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา 48 จังหวัด เกือบ 50 จังหวัดนะครับ และฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้นนะครับ 23 จนถึง 25 มิถุนายน ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้น บวกกับร่องมรสุมที่พาดผ่าน บริเวณเวียดนามทางตอนบน จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ 26 ถึง 28 มิถุนายน ฝนฟ้าคะนองจะลดลง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง จากนั้น 29 มิถุนายนจนถึง 1 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งและฝนตกหนักบางพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ